ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ที่เราหายกันไปแบบนานมาก ไม่หายไปนานมากเลยกับการแบบรีวิวอะไรแบบนี้เนาะ เพิ่งได้กลับมาทำ ก็วันนี้มายจะมารีวิวเจ้าตัวนี้ MOLECULOGY จาก แบรนด์ Diamondgrains ทุกคนน่าจะรู้จักแบรนด์ Diamondgrains เนาะ ก็คือที่มายตัดสินใจกินตัวเนี้ย เพราะว่าพี่อูนเจ้าของแบรนด์
glassyX แล้วหน้าสว่างขึ้นเร็วกว่าผิวตัว
เห็นเขาแบบว่าผิวสวยมากเลยอะรู้สึกแบบ น่าลองดีเนาะ อันนี้เสียตังค์เอง จ่ายเอง กินเองนะจ๊ะ ตอนนี้วันนี้ที่อัดเนี่ย คือมากินมาครบแล้ว 2 เดือน นี่คือผิวหน้าไม้ที่มากินมาตลอด 2 เดือน 2 เดือนที่มากินมาก็คือ 3 กระปุก เหมือนเขาแบบแนะนำมา เดือนแรกเนี่ยให้กิน วันละ 2 เม็ด เช้าเม็ดหนึ่ง แล้วก็ก่อนนอนเม็ดหนึ่ง ทางแบรนด์เขาจะมี การ์ดแบบเนี้ยให้มาด้วย นะ อุ้ยแม่ แบบนี้ เขาก็จะมีวิธีการกินอะไรอย่างเงี้ย อยู่ตรงนี้ เนาะ เราก็เลยแบบว่า ซื้อโปร4กระปุกมาดีกว่า น่าจะเป็นโปรที่แบบว่า คุ้มที่สุดอะไรอย่างนี้ไง ก่อนที่มายจะมารีวิววันนี้ เดี๋ยวเราขึ้นวิดีโอที่มายถ่ายไว้เนาะ ตลอดระยะเวลา 2 เดือนที่ผ่านมา มีภาพก่อนกิน แล้วก็มายจะถ่ายทุกๆ10 วัน 10 วัน 20 วัน 30 วัน 40 วัน 50 วันอะไรอย่างนี้เนาะ ก็คือเดี๋ยวไปดูกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวกลับมาเนาะ โอเค กลับมาแล้ว เดี๋ยวมายจะขอแกะกล่องใหม่ให้ดู เพราะว่า วันนี้มายก็จะขึ้นกระปุกที่4แล้วไง จริงๆแล้วมายก็กินมา เดี๋ยวมายขึ้นภาพให้ดู เดี๋ยวเขาหาว่ามายไม่ได้กินจริง <laughs> ลืม ก็ กระปุกเป็นแบบนี้เนาะ น้องเขาจะเป็นเม็ดกลมๆอย่างนี้เลยนะ ซึ่งกระปุกหนึ่งเนี่ยบรรจุประมาณ30แคปซูลเนาะกินได้ประมาณเดือนหนึ่ง สำหรับตัวมายเลยนะจากความรู้สึกจริงๆที่กินมา คือมายด้วยปัญหาของมายเนี่ยก็คือจะมีปัญหาแบบ รูขุมขนกว้างแบบว่า แบบริ้วรอยนิดนึงแต่ริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ค่อยได้ซีเรียสแล้วก็รอยสิวซึ่งก็ก่อนหน้านี้มายก็ไม่ค่อยได้มีรอยสิวอยู่แล้วคือต้องพูดจริงๆว่ามายก็ไม่ใช่คนที่แบบว่าผิวหน้าแย่อะไรขนาดนั้นใช่ไหมมีปัญหาผิวแห้งผิวมายเนี่ยคือไม่สม่ำเสมอนี่คือปัญหาหลักๆของมายที่เป็นอ๋อมีสิวเซียนด้วยแต่คือสิวเซียนก็คือมันเป็นสิวรำคาญอะอะไรก็รักษาไม่หายสักทีหรอกเนาะมันรักษาหายยากถ้าใครมีวิธีแนะนำมาด้วยก็ดีเหมือนกันนะ <laughs> มายก็อยากหายเหมือนกัน ก็หลังจากที่มายกินอะมายจะเริ่มเห็นผลตอนประมาณ1เดือนที่รู้สึกว่าเริ่มเห็นผลแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะไม่ได้เกิดขึ้นที่หน้าก็คือเกิดขึ้นที่ผิวตัวไม้ก่อนที่มายจะรู้สึกว่า เฮ้ยมันผิวมันกระจ่างขึ้นนิดนึงแล้วก็รู้สึกว่าผิวมันฉ่ำๆอะอะไรอย่างเงี้ยคือก่อนหน้านี้ที่มายจะกินอะคือมายตากแดดมาค่อนข้างเยอะมันมายดำกว่านี้นะมันก็เลยทำให้เราเห็นผิวตัวมากกว่าหรือเปล่าอันนี้นะส่วนผิวหน้าจากที่มายกินแล้วมายรู้สึกก็คือ รูขุมขนน่ะก็คือแบบกระชับอยู่แต่คือแบบไม่ได้ว้าวเวอร์นะแต่ก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นส่วนผิวเงา ก็เงาขึ้นจริง ในระดับหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยแต่มายไม่รู้ว่าคนที่เป็นแบบสิวเยอะ รอยเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันจะกินแล้วมันจะดีขึ้นขนาดไหนทุกคนต้องแบบว่าไปหาดูรีวิวท่านอื่นน่ะ คือมายก็ไม่ได้มีปัญหาขนาดนั้นไงมายเลยไม่สามารถที่จะตอบได้ว่ากินแล้วคนเป็นสิวยุบลงแค่ไหนรอยจางลงแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยมาพูดถึงราคากระปุกหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่ 1,290 บาทถ้าซื้อแบบเยอะๆก็จะถูกกว่าอะไรเงี้ยส่วนตัวมายซื้อใน Lazada แต่ใน Shopee ก็มีบางทีร้านเขาว่าเขาจะมีแบบโค้ดให้อะลด100 บาทหรือโปรลด150อะไรเงี้ยก็จะทุ่นเราไปอีกว่าให้แบบราคามันลดลงนะแล้วก็เดี๋ยวมายจะไป ล้างหน้าให้ดูอันนี้คือหน้าของมายจริงๆนะ ที่แบบทาสกินแคร์ไว้ตั้งแต่เมื่อคืนมันก็เลยจะมีแบบเงาบวกกับแสงมันส่องมาพอดีนะ โอเคเป็นแบบนี้เดี๋ยวมายไปล้างหน้าแป๊บนึง อันนี้ ล้างหน้าแบบว่าน้ำเปล่านะคือคลิปทุกคลิปอะ ที่ไม้กินอะ ก็คือแบบไม่ใช่สิที่ไม้ถ่ายไว้อะ ส่วนใหญ่ก็คือล้างด้วยน้ำเปล่าแล้วก็ถ่ายด้วยกล้อง หน้ากล้องหลังให้ทุกคนได้ดูไม่รู้ว่ากล้องมันโฟกัสไม่โฟกัสนะอันนี้ไม่ถ่ายกล้องหน้านะคือพยายามให้มันโฟกัสที่สุดเท่าที่ทำได้ เห็นไหมอะ อาจจะเพราะแสงมันเข้าเยอะนะ อันนี้คือแบบ เนี่ย เรามาสรุปกันเลยเนาะว่าน้องเขาก็ ดีนะจริงๆไมค์ก็อยากให้ทุกคนได้ลองดูนะเพราะว่าตัวส่วนตัวไมค์เห็นผลแต่ไมค์ไม่รู้ว่าสิ่งที่เพื่อนๆเห็นอะเพื่อนๆจะแบบเห็นผลที่เหมือนที่ตาไมค์เห็นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็คือกินแล้วอะผิวดีจริงๆนะมันก็ดีขึ้นนะมันอาจจะไม่ได้ดีแบบว่าว้าวขนาดนั้นอะแต่ว่ามันก็ดีขึ้นแต่เห็นไหมแบบว่า เฮ้ยแบบรูขุมขนเรามันก็กระชับนิดนึงนะกระชับลงไม่ใช่กระชับขึ้น รูเล็กลงอะไรอย่างเงี้ย ส่วนผิวเงา เงาจริงไหมทุกคนว่าไงแต่หมายว่ามันเงาขึ้น จริงๆนะ ไม่รู้ทุกคนได้เห็นทุกคนน่าจะเห็นแหละ มันเงาอันนี้คือหน้าสดมันจะสดยังไงแล้วทุกคน ก็คือแบบซูมให้เห็นจนไม่รู้แบบจะยังไงแล้วอะ อะไรอย่างเงี้ย อย่างหนึ่งที่มาอยากจะแนะนำเพื่อนๆก็คือว่าเวลาเราแบบวิตามินต่างๆไม่ใช่แค่น้องคนนี้แต่คือแบบทุกตัว ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์อะไรก็ตามวิตามินอะไรก็ตามอยากให้เพื่อนๆได้ลองสักประมาณ 1-3 เดือนมันเหมือนเป็นช่วงระยะเวลาที่ว่าจะเห็นผลจริงๆคือบางคนน่ะเราต้องยอมรับว่าร่างกายแต่ละคนน่ะไม่เหมือนกัน ใช่ไหมแต่ละคนน่ะดูดซึมไม่เท่ากันไม่ได้แปลว่าการแบบที่เรากินแบรนด์เดียวกันแล้วผลลัพธ์มันจะได้ เหมือนกันก็เหมือนสกินแคร์วิตามินเหมือนสกินแคร์เลยทุกคนบางคนใช้ดีบางคนใช้ไม่ดีบางคนเห็นผลช้าบางคนเห็นผลเร็วบางคนไม่เห็นผลอะไรอย่างเงี้ยเราต้องให้โอกาสแบรนด์เขาหนึ่งทุกแบรนด์โอเคก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะก็จะพยายามอัปเดตคลิป ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย